มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะสมหวังในค่ำคืนนี้ ส่วนอีกหนึ่งทีมจะต้องถูกเลือกให้เป็นผู้ผิดหวัง ยูเอฟ่าเนชั่นลีกนัดชิงชนะเลิศในค่ำคืนนี้ครับ ทางด้านของโปรตุเกสพบกับทางด้านของสเปน คู่นี้เจอกันบ่อยอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะกินกันไม่ลงครับ ออกแนวเหมือไหนเหมือกันซะมากกว่านะครับโปรตุเกสเองพวกเขาฟอร์มเนี่ยในช่วงหลังก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีครับนับตั้งแต่โรเบโตมาร์ติเนสเข้ามาคุมทีมเนี่ยนะฮะเกมรุกค่อนข้างดุดันครับ มีหัวใจแกนหลักอย่างวิตินยาที่เล่นโคตรจะดี ส่วนด้านของสเปนนะครับพวกเขาเป็นแชมป์เก่าแชมป์เนชั่นลีกนี่แหละ แล้วก็สานต่อความมั่นใจจากการเป็นแชมป์ยูโรในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ หลังจากจบยูโรมาผลงานก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ในรอบที่ผ่านมาพวกเขาเอาชนะทางด้านของสเปนมาแบบสุดมันเลย เกมรุกเนี่ยคู่นี้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับ เมื่อมองกำแพงที่เปิดมาแล้วครับ ผมว่าการที่เราจะไปกำแพงโอเวอร์เนี่ยคือตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ สองจุดเจ็ดห้า เนี่ยไม่น่าเป็นปัญหาครับ สาม ประตูเนี่ยน่าจะมีให้เห็นครับในเกมเกมนัดชิงชนะเลิศในค่ำคืนนี้ ฉะนั้นคู่นี้ครับให้มองไปที่กำแพงโอเวอร์เต็มเวลาได้เลยครับ